สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูต้นนะครับสุภวัฒน์ชาวเกษมเนาะในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองวันนี้พบกับเรื่องการเลี้ยงสัตว์ครั้งที่สองแล้วโอเคไหมครับอ่ามาตรฐานการเรียนรู้ก็คือเหมือนเดิมเลยมาตรฐานที่ง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับมีตัวชี้วัดดังนี้อ่าข้อหนึ่งถึงข้อสามเห็นไหมเอ่ยอ่า จุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับนักเรียนจะต้องทำไมครับอธิบายความสำคัญและคุณสมบัติของสัตว์เลี้ยงได้เนอะแล้วก็วิเคราะห์ขั้นตอนการเลี้ยงสัตว์เพื่อจัดจำหน่ายได้อย่างถูกต้องเนาะแล้วก็เห็นความสำคัญของการเลี้ยงสัตว์เพื่อจำหน่ายเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวของเราได้เนาะโอเคไหมอ่ามาเริ่มกันเลย คำถามครูมีคำถามอีกแล้วถามเยอะเนาะโอเคไหมอ่ะถามถามถามนักเรียนเป็นการทบทวนความรู้แล้วกันนักเรียนช่วยกันทบทวนความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการเลี้ยงสัตว์และประเภทของสัตว์เลี้ยงที่นิยมในประเทศไทยหน่อยว่ามีอะไรบ้างมาเรียนกันไปแล้วครั้งที่แล้วเป็นยังไงบ้างจำได้ไหมเอ่ย อ่ามาเริ่มกันเลยประเภทสัตว์เลี้ยงที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยเนี่ยเพื่อจำหน่ายเนื้อไข่และผลิตภัณฑ์แปรรูปมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างอ่ามีอะไรบ้างเนื้อไข่โหง่ายเลยนี่คืออะไร สัตว์ปีกถูกไหมครับเนาะสัตว์ปีกก็มีไก่เป็ดห่านมีอะไรอีก สัตว์บกมีอะไรโคเนื้อโคนมกระบือสุกรนั่นเองนะนักเรียนอาจจะงงอะไรคือโคเนื้อโคนมวัวเนื้อวัวนมโคก็คือวัวนั่นเองครับนักเรียนกระบือก็คือ ควายนั่นเองโอเคสุกรก็คือหมูนั่นเองครับอ่าแต่นี้ที่ครูนำเสนอเป็นภาษาที่สุภาพเนาะอ่าต่อมา สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกได้แก่กบแล้วก็เต่าอ่าแล้วก็มีสุดท้ายได้แก่สัตว์น้ำมีอะไรบ้างมีปลาช่อนถูกไหมครับกุ้งแล้วก็มีอะไรอีกหอยอ่านี่คือตัวอย่างที่นักเรียนได้ยกมานะครับที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยเพื่อจำหน่ายถูกไหมครับจำหน่ายเนื้อไข่และผลิตภัณฑ์แปรรูปเนาะที่นิยมกันในประเทศของเรานะครับเนาะต่อมาการเลี้ยงสัตว์เนี่ยครับมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตเศรษฐกิจและสังคมของมนุษย์ในเรื่องใดบ้างมีความสำคัญกับเรายังไงไหนลองบอกสิครับอ่ามีอะไรครับอ่าถูกต้อง เพื่ออะไรครับการเลี้ยงเนี่ยเพื่อเป็นแหล่งอาหารเลยเป็นแหล่งโปรตีนของเรานั่นเองถ้าเป็นสัตว์เนื้อเนี่ยเนาะเป็นแหล่งโปรตีนสร้างความเพลิดเพลินยังไงก็เป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองส่งเสริมการท่องเที่ยวถูกไหมครับและมีอะไรอีกสร้างอะไรสินค้าสำหรับจำหน่ายนะครับเนาะ ส่งออกก็ได้ถูกไหมครับใช้ในประเทศก็ได้ถูกไหมแล้วก็สร้างเป็นอาชีพให้กับเราก็ได้นะครับเนาะสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรนั่นเองเนาะต่อมานักเรียนคิดว่าการเลี้ยงสัตว์ เพื่อบริโภคหรือจำหน่ายเนี่ยต้องคำนึงถึงเรื่องใดบ้างอ่าต้องคำนึงยังไงบ้างถ้าสมมตินักเรียนจะเลี้ยงสัตว์เพื่อ กิน หรือขายจะต้องทำยังไงอ่าอย่างแรกที่ต้องคำนึงถึงคืออะไร โหถูกต้องสถานที่เลี้ยงมีอะไรอีก วัสดุอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือในการเลี้ยงสัตว์ว่ามีอะไรบ้างถูกไหม สัตว์แต่ละชนิดก็ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่แตกต่างกันถูกไหมครับเนาะแล้วก็มีการหาพันธุ์ของสัตว์ที่จะเลี้ยงว่าพันธุ์แต่ละสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีความโดดเด่นด้านไหนถูกไหมครับเนาะอ่าและสุดท้ายก็คือวิธีการในการดูแลเขาหรือการดูแลสัตว์นั่นเองนะ อ่าต่อมานักเรียนลองต้องศึกษาถูกไหมให้นักเรียนลองศึกษาสิครับช่วยกันค้นคว้าข้อมูลซิรวบรวมเกี่ยวกับข้อมูลในการเลี้ยงสัตว์เพื่อจำหน่ายเนาะโดยที่ นักเรียนลองหาข้อมูลมาแล้วก็ดูความถูกต้องของข้อมูลที่ได้นะแล้วก็มาช่วยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในห้องโอเคไหมครับอ่า ให้เวลาแป๊บหนึ่งลองค้นหาสักแป๊บหนึ่งหรือว่าใช้ความรู้เดิมที่มีก็ได้อ่ะลองดูเนาะ แล้วลองบอกขั้นตอนสิ ขั้นตอนการเลี้ยงสัตว์เพื่อจำหน่ายอุ้ยอุ้ยครูเฉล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 ย อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างของเพื่อนนะเป็นตัวอย่างของเพื่อนแต่ให้เราลองค้นคว้าด้วยตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับตัวอย่างนะครับขั้นตอนการเลี้ยงสัตว์เพื่อจำหน่ายมีดังนี้เลยเนาะหนึ่งสำรวจความต้องการของผู้เลี้ยงศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ที่จะเลี้ยงแล้วก็มี วางแผนการเลี้ยงสัตว์ถูกไหมครับเตรียมสถานที่อุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการเลี้ยงถูกไหมครับมีการเตรียมพันธุ์สัตว์ เลี้ยงดูการเลี้ยงดูถูกไหมครับแล้วก็ดูแลรักษาสัตว์แล้วก็สุดท้ายคือการจัดการผลิตผลนั่นเองนะเราไปเริ่มกันที่อันแรกเลยสำรวจความต้องการของผู้เลี้ยงก่อนถูกไหมครับผลอ่านจากรูปนักเรียนจะเห็นเป็นอะไรผลผลิตจากการเลี้ยงอะไรครับ เลี้ยงอะไรไก่ไข่นั่นเองอย่างแรกเราต้องสำรวจก่อนว่าผู้เลี้ยงเนี่ยครับมีความถนัด หรือว่าสนใจในสัตว์ชนิดไหนนะครับแล้วก็มีเป้าหมายในการเลี้ยงอย่างไรเช่นเลี้ยงเพื่อจำหน่ายในหมู่บ้านเลี้ยงเพื่อจำหน่ายภายในประเทศหรือว่าเลี้ยงเพื่อส่งออกโหมันมีหลาย step หลายขั้นตอนมากเลยนักเรียนจะต้องลองพิจารณาดูว่าจะต้องการเลี้ยงแบบไหนนะครับเนาะอาจจะสมมติอย่างอย่างเราเราอาจจะเลี้ยงแค่เอาไว้ใช้ในครัวเรือนหรือว่าก็เพื่อจัดจำหน่ายภายในหมู่บ้านก็ได้เนาะโอเคไหม ต่อมาศึกษาข้อมูลกับสัตว์ที่จะเลี้ยงนะครับเนาะเกี่ยวกับสัตว์ที่เราจะเลี้ยงว่ามีเป็นยังไงนะเช่นมีการตรวจเช็คจำนวนลูกไก่เนี่ยจากรูปจะเป็นการตรวจเช็คจำนวนลูกไก่ว่ามีกี่ตัวมีการป่วยตายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเป็นการ ศึกษารายละเอียดนะครับเกี่ยวกับชนิดของสัตว์ที่จะเลี้ยงนั่นเองโดยที่มีลักษณะนิสัยของสัตว์ว่าเป็นยังไงการคัดเลือกพันธุ์สัตว์นะครับสถานที่เลี้ยงวิธีการเลี้ยงนะครับแล้วก็การดูแลรักษาสัตว์เนาะการจัดการกับผลผลิตว่าจะต้องทำยังไงจะเก็บตอนไหนอะไรยังไงถูกไหมครับแล้วก็มีการสำรวจความต้องการของตลาดด้วยว่าตลาดตอนนี้เขาต้องการสมมติตอนนี้ไข่ไก่หายากเราก็ต้องเลี้ยงเพื่อผลิตไข่ไก่ถูกไหมอ่าแล้วก็มีอะไรอีกงบประมาณอีกเงินทุนที่เราจะลงทุนในการเลี้ยงนะครับแล้วก็ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจนะครับโดยเราศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆเนาะอาจจะปรึกษาผู้รู้ศึกษาจาก หนังสือหรือจากอินเทอร์เน็ตก็ทำได้เนาะอ่าต่อมาวางแผนการเลี้ยงสัตว์แล้ว อ่าจากรูปเป็นการให้อาหารโคนมเนาะเป็นการกำหนดนะครับเป้าหมายในการเลี้ยงสัตว์เนาะมีการกำหนดงบประมาณแรงงาน ที่ที่ใช้ในการเลี้ยงนะครับเนาะการดูแลรักษา แล้วก็อะไรอีกการจัดการผลผลิตเพื่อเป็น แนวปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมายนะนักเรียนเหมือนการวางแผนเลยเป็น step เลยว่าจะทำอย่างไรจะเลี้ยงยังไงถ้าสมมติสัตว์ป่วยจะทำยังไงนะครับเนาะอ่าต่อมาเตรียมสถานที่อุปกรณ์และก็เครื่องมือในการเลี้ยงสัตว์นะจากรูปเนี่ยนักเรียนก็จะเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่เนาะเป็นแบบเล็กๆไม่ใหญ่มาก เราก็จะต้องทำไมครับเราต้องศึกษาก่อนว่าเฮ้ยสัตว์ชนิดนี้อยู่แบบไหนถูกไหมครับอยู่เป็นคอกเป็นโรงเรือนเป็นบ่อ นะครับแล้วก็ศึกษาอุปกรณ์ และเครื่องมือที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นรางอาหารถูกไหมครับรางน้ำยา เวชภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการป้องกันและกำจัดโรค ของสัตว์ที่จะเลี้ยงนะครับตลอดการดูแลรักษาเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานหรือเหมาะสมกับสัตว์ชนิดนั้นๆนะครับเนาะอ่าแล้วเราก็มาต่อกันที่การเตรียมพันธุ์สัตว์และอ่าจากรูปนักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นการจัดหาพันธุ์สัตว์สำหรับเลี้ยงนะครับโดยเลือกพันธุ์จากแหล่งสัตว์จำหน่ายสัตว์นะครับที่เชื่อถือได้ซึ่งจะต้องเป็นพันธุ์ที่แข็งแรงถูกครับไม่มีโรคไม่มีโรคติดต่อแล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะครับมีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีเนาะถูกไหมครับดูแลรักษาเขาดีๆถูกไหมอ่ามันเหมือนเราไปเลือกซื้อของเนี่ยเราก็ต้องเลือกแต่ของดีๆถูกไหมอันนี้คือเรียกการเตรียมพันธุ์สัตว์นั่นเองต่อมาการดูแลและรักษาสัตว์เนาะการเลี้ยงและดูแลรักษาสัตว์เราจะต้องดูทำไมครับมีการให้น้ำให้อาหารถูกไหมครับการเลี้ยงและการดูแลรักษาสัตว์ที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องเอาใจใส่เขาถูกไหมครับดูแลทั้งเรื่องอย่างที่ครูบอกก็คือทั้งอาหารน้ำถูกไหมครับการยักยารักษาโรคต่างๆการป้องกันโรคการทำความสะอาดนะครับอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้เลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับเนาะนอกจากนี้เรายังจะต้องทำไมครับผู้เลี้ยงจะต้องมีความใส่ใจนะครับต่อสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะมีการสังเกตว่าสัตว์ของเราป่วยหรือเปล่าเนาะมีการปรึกษาสัตวแพทย์อยู่เป็นประจำเนาะโอเคไหม อ่าแล้วก็มาต่อกันที่การจัดการผลิตผลนะครับนักเรียนเนาะเป็นการนำผลิตผลที่ได้จากสัตว์เลี้ยงนะครับมาผ่านกรรมวิธีในการทำความสะอาดตัดแต่งชิ้นส่วนนะจากรูปนักเรียนจะเห็นไปแล้วน่องไก่ที่ได้เป็นผลผลิตจากการเลี้ยงไก่นั่นเองนะครับบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์ขนส่งมีการนำไปจัดจำหน่ายทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อแสดงข้อมูลกำไรและก็ขาดทุนนั่นเองนะครับนั่นคือขั้นตอนการจัดการผลิตผลนะครับอ่าเป็นยังไงบ้างมาถึงขั้นตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เรามีกิจกรรมชวนคิดให้นักเรียนกันช่วยกันคิดสิครับ ให้นักเรียนอ่านแถบข้อความที่ปรากฏบนอยู่บนกระดานของครูเนาะโอเคไหมครับแล้วก็ช่วยกันคิดวิเคราะห์ซิว่าหาความสัมพันธ์ซิว่าระหว่างแถบข้อความข้างบนเนี่ยที่ครูจะโชว์ขึ้นเนี่ย กับขั้นตอนการเลี้ยงสัตว์เพื่อจัดจำหน่ายเนี่ย ข้อไหนอ่าให้ถูกต้องนะข้อไหนตรงกับข้อไหนโอเคไหม ยกตัวอย่างข้อแรกการให้อาหารให้น้ำให้ยารักษาโรคทำความสะอาดโรงเรือนเลี้ยงไก่ เป็นขั้นตอนไหนอ่าโอ้โหตอบพร้อมกันเลยก็คือหนึ่งเลี้ยงและการดูแลรักษาสัตว์นั่นเองอ่าเก่งมากเข้าใจแล้วใช่ไหมต่อมาข้อที่สอง กำหนดงบประมาณในการเลี้ยงไก่อ่านี่อยู่ไหนอยู่ไหน มีคนตอบว่า จัดการผลิตผลใช่หรือเปล่าไม่ใช่อ่ามีคนตอบถูกแล้วนั่นก็คือวางแผนการเลี้ยงสัตว์นั่นเองโอเคไหมครับนะต่อมา สร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่อ่าอันนี้อันไหนอันไหน อันไหนเอออันไหนเอออ่าถูกต้องครับเก่งมาก คือการเตรียมสถานที่วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์เนาะอ่าแล้วก็ต่อมาก็คือสำรวจจำนวนผู้เลี้ยงไก่ จำหน่ายในชุมชนอ่าอันนี้อันไหนนะ อันไหนเอ่ยอันไหนเอ่ยข้อไหน อ่าเก่งมากถูกต้องครับคือการสำรวจความต้องการของผู้เลี้ยงนะว่ามีคนเลี้ยงมากเลี้ยงน้อยไข่ไก่เยอะไข่ไก่น้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะมีความขาดแคลนมากขาดแคลนน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะต่อมาศึกษาวิธีการเลี้ยงไก่จากปศุสัตว์จังหวัด และอ่านหนังสือคู่มือเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่โหอันนี้มันเฉลยอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมก็คือศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ที่จะเลี้ยงนั่นเองครับอ่าและต่อมาก็คือคัดเลือกลูกไก่จากร้านที่น่าเชื่อถือลูกไก่หรือลูกเจี๊ยบตัวสีเหลืองๆขาวๆนั่นน่ะโอเคไหมคือขั้นตอนไหน ถูกต้อง ขั้นตอนการเตรียมพันธุ์สัตว์นั่นเองนะครับอ่าก็จบไปแล้วสำหรับคำถามเนาะอันนี้มีคำถามเสริมความรู้ให้นักเรียน ข้อหนึ่ง ถ้าสมมุตินักเรียนนะครับต้องการ ข้อมูลเกี่ยวกับโรคและการป้องกันรักษาโรค นักเรียนจะหาข้อมูลจากแหล่งใดระหว่างหนึ่งสัตวแพทย์อ่าเขาคือใคร ไม่รู้สิสองผู้แปรรูปผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ใครก็ไม่รู้เนาะสามผู้จำหน่ายอาหารสัตว์ ใช่หรือเปล่าเขาจะรู้ไหมนะคนขายอาหารสัตว์ให้กับเราเขาจะรู้ไหมนะและสี่ก็คือผู้จำหน่ายเนื้อสัตว์คนขายเนื้อสัตว์เนี่ยเขาจะรู้ไหมอ่า ไหนลองตอบครูมาคำตอบก็คือข้อ โอ้เสียงพร้อมกันเลยก็คือข้อหนึ่งนั่นเองเหตุผลนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับสัตวแพทย์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในการรักษาโรคสัตว์โดยสามารถให้ความรู้กับเราได้เพราะเขาเรียนมานั่นเองนะครับมาเรามาสรุปความรู้ที่ได้ในการเรียนในครั้งนี้ดีกว่าว่าทำไมเราเลี้ยงอะไรเราเรียนรู้อะไรกันไปบ้างเนาะ เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนั่งการเลี้ยงสัตว์ถูกไหมครับการที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีไม่เป็นโรคเนี่ยครับนักเรียนแล้วให้ผลผลิตที่มีคุณภาพเนี่ยคุ้มค่ากับการลงทุนไปเนี่ยผู้เลี้ยงนะครับจะต้องทำการบ้านเลยต้องต้องทำแบบทำการบ้านก็คือต้องมีการสำรวจความต้องการของตนเองว่าต้องการเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนถูกไหมครับแล้วก็ทำการศึกษาถูกไหมศึกษาข้อมูลของสัตว์ที่จะเลี้ยงวางแผนถูกไหมครับการเลี้ยงสัตว์จัดเตรียมสถานที่อุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ถูกไหมครับในการเลี้ยงสัตว์เตรียมพันธุ์สัตว์การดูแลรักษาและการนำผลผลิตไปจัดจำหน่ายโหมันต้องครบวงจรขนาดนี้เลยนะครับเห็นไหมนักเรียนจะสังเกตได้ว่าวันนี้นักเรียนจะได้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์อย่างมากมายเลยถูกไหมครับ หลายขั้นตอนเลยฮะเป็นไงนักเรียนเริ่มแบบมีความสนใจกันบ้างไหมสำหรับบางคนที่มีความสนใจนักเรียนก็สามารถเปิดหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับอ่าสำหรับคลิปถัดไปนั้นจะต้องติดตามแล้วจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรจะเป็นเรื่องเดิมหรือเรื่องใหม่คอยติดตามกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ